บางคนในตอนนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะเป็นประธานการมาธิการเนี่ยอยู่พรรค รัฐบาลด้วยกันยังอยู่พรรครัฐบาลเหมือนกัน แต่ตอนนี้วันๆเล่ขายตัวครับ อยากจะย้ายไปอยู่พรรคร่วมรัฐบาลมีสัก60 ล้านนะให้ผม นะ เลือกตั้งคราวหน้าผมจะไปอยู่กับพี่นะให้ผมสัก60 ล้านทั้งๆที่เป็นประธานการมาธิการอยู่ก็อยู่ในรัฐบาลเนี่ยนะ คณะกรรมาธิการหนึ่งแต่ว่า ถ้าพี่ให้ผม60 ล้านนะผมพร้อมจะขายตัวเลย นะขายตัวไปอยู่กับพรรคพี่เลยไอ้พรรคนั้นก็ดีๆไว้ถ้ามึงสร้างพื้นที่ข่าวนะพยายามเป็นข่าวบ่อยๆนะ วันๆมึงก็ให้นักข่าวทีละหมื่นสองหมื่น อันนี้เรื่องจริงนะแจกใส่ซองกันสดๆในสภาเลยอะมีคนก็มาแจ้งผมมา ทำข่าวทีก็เอามึงก็ไป10,000มึง10,000เงินใครวะเงินเนี่ยการมาธิการเนี่ยมันมีในปีละ12 ล้านอ่ะมึงจะใช้ยังไงก็ได้ออกใบส่งใบเสร็จอะไรมานะมึงเอาไปหมื่นมึงช่วยออกข่าวกูหน่อยให้กูมีออกข่าวบ่อยๆหน่อย นะไปมีทุกวันเนี่ยมีเห็นหน้ากูตลอดนะ ไม่ว่ากูจะพูดอะไรให้เป็นข่าวไหมมึงเอาไป10,000อะไรต่างๆนะ ช่องเล็กหน่อยช่องอะไรต่างมึง 2,000 3,000 อะไรออกข่าวเพราะเดี๋ยวนี้มันมีนักข่าวบางคนบางสำนักมันซื้อได้ใช้เงินเพราะตอนนี้เงินเดือนมันน้อยนักข่าวมันก็มีบางคนมันใช้เงินซื้อได้ออกข่าวไวๆนะ สังเกตบางคนแม่งออกทีวีบ่อยชิบหายเลย แต่ฟังแม่งพูดเนี่ยโอ้โหไม่มีสาระงาเลย เพราะอะไรมันจ่ายตังค์ มีตังค์จ่ายแม่งก็ออกมาแล้ว จนบางคนนี่ผมต้องบอกว่าชิบหายมึงออกทีวีอะไรเนี่ยมึงอ่านคอมเมนต์บ้างไหมว่าเขาด่าแม่ด่าพ่อมึงอ่ะ มันไม่สนใจแล้วออกทีวีเพราะมันจ่ายตังค์เอามึงไป10,000ถ้าเป็นประจำไปอยู่สภาเนี่ยก็จ่ายเป็นหมื่น ขาประจำบัดดีครับท่านครับไอ้นักข่าวพวกนี้มันก็โอ้โหนะมือยกเลย รับจ้างเขียนข่าวเชียร์ ไอ้ทั่วๆไปก็ 2,000 2,000 แล้วก็ออกไอ้พวกนี้ออกข่าวบ่อยไม่ได้มีสาระหาแล้ววันๆเห็นแต่หน้ามันอ่ะ พอผมเห็นมันออกปุ๊บจริงๆนะโอ้โหเห็นอยู่ในทีวีอยากจะเอาตีนถีบทีวีนะแต่ครั้นี้ทีวีผมแพง เนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยไอ้โซนี่อะไร70 นิ้วเนี่ย130,000ตอนเดิมราคา 300,000 ไงลดเหลือ130,000กลัวพังมาตั้ง130,000มาซื้อมา ประจำมันสังเกตไอ้พวกที่ออกทีวีพวกไม่มีหาแล้วมีประโยชน์กับประเทศชาติเลยสังเกตนะออกตลอดอะเห็นหน้าไอ้นี่อีกแล้ว พอพูดปุ๊บเป็นยังไงโอ้โห นะครับผมเห็นแล้วมันพูดสังคมไม่ได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่มันพูดเลยแต่มันออกบ่อยเพราะอะไรมันจ่ายตลอดจ่ายตังค์แล้วมันก็มีไอ้นักข่าวสื่อบางคนมันก็ไปรับตังค์ไอ้พวกนี้ก็เป็นเหมือนก็เรียกหมารับใช้ แต่พูดมานี่ว่าใครนะ เราเห็นแล้วรู้เลยดูบางคนไม่น่าเป็นข่าวไม่มีสาระเลยดูสิ่งที่มันพูด นะว่าแล้วก็เป็นไงฮิวนะครับ ตอนนี้ทั้ง Facebook และ YouTube คนดูเท่ากัน 5,000 5,000 รวมแล้วก็หมื่นกว่า